เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 17 เมษายน 2558 ที่สนามอบจ.สระแก้ว ทีมนักเตะบางกอกกล๊าส FC ได้ลงทำการฝึกซ้อม ก่อนลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 รอบ 64 ทีม พบกับทีมเจ้าถิ่นสระแก้ว FC ทีมในศึก AS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางตะวันออกที่สนามอบจ.สระแก้วในวันพรุ่งนี้ โดยในการฝึกซ้อมริคาร์โด โรดริเกสเฮดโค้ชของทีม ได้นำลูกทีมปรับความคุ้นเคยกับสภาพสนาม และฝึกซ้อมโดยเน้นเรื่องของการเข้าทำประตูของผู้เล่นแนวรุก ซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งสิ้น 1 ชั่วโมงเต็ม โดยเฮดโค้ชทีมบางกอกกล๊าส FC ได้กล่าวถึงเกมนัดนี้ว่า เขาได้กระตุ้นให้นักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นและกระหาย เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไป สำหรับศึกบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 รอบ 64 ทีม ระหว่างทีมสระแก้ว FC พบกับทีมบางกอกกล๊าส FC จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 18 เมษายนนี้ที่สนามอบจ.สระแก้ว ในเวลา 17 นาฬิกาและจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 6 หรือช่อง True Vision 685 ด้วย
Yeah, I think that we are ready for tomorrow. We know that the motivation of them will be maximum because obviously for them will be a very attractive game. For us, we have to play with the same motivation, with the same intensity of them. Obviously, in this kind of games, we have to do our maximum. We need to come back. We need to come back because after the last game, the most important is come back to win, come back to get good feelings before the next games in Thai Premier League. And I think the team is ready, and I like the attitude the last week. The players, they have the capacity to understand that will happen in this kind of game, and I hope that tomorrow we can do a good job and we can win the game with a good result.
ก็คิดว่าสำหรับการเตรียมทีมตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมนะครับก็คิดว่าพรุ่งนี้ในเกมที่เจอกับสระแก้วเนี่ยทีมของเขาก็น่าจะมาด้วยความแรงจูงใจ แล้วก็แรงกระตุ้นที่สูงมากนะครับเราก็ต้องพยายามเล่น ในแรงจูงใจเดียวกับเขาเหมือนกันพยายามแบบ เล่นให้มีแรงกระหายเหมือนกันแล้วก็คิดว่า ผู้เล่นของเราทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าเขาจะมาด้วยความเต็มที่เราก็พยายามจะทำให้ในระดับเดียวกันแล้ว ก็ พยายามที่จะกลับมาสู่ชัยชนะนะครับเพราะว่าหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยก็เข้าใจว่า เราอาจจะมีจุดผิดพลาดก็พยายามที่จะกลับมาสู่ชัยชนะและพร้อมที่จะกลับไปเล่นด้วยในไทยพรีเมียร์ลีกด้วยความพร้อมที่มากที่สุดครับ
I don't want excuses. I don't want excuses. We are a team of the Premier League. We know that okay, the pitch is not in the best condition. The weather won't be the best for because we will play at 5 o'clock and the weather will be very hot. But I don't want excuses. We have to play in this pitch, with hot, snowing, raining. For us, it's not important these conditions. We have to play a football game, and I think that this kind of situations is good for the team, and I say the players, I don't want excuses, I don't want anything. We have to do our job, win the game and go home.
ก็ อย่างที่บอกแล้วว่าไม่เคย จะหาอะไรมาเป็นข้ออ้างทางนั้นนะไม่ว่าพื้นสนามเนี่ยอาจจะไม่ดีหรือว่าอากาศวันพรุ่งนี้จะร้อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสิ่งที่เราทำก็คือการเล่นฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะสถานการณ์อย่างไรก็ตามฝนตกหรือว่ายังไงก็ตาม ถือว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องพร้อมที่จะเล่นพรุ่งนี้งานของเราก็คือเล่นฟุตบอลคว้าชัยชนะได้แล้วก็กลับบ้านครับ